สวัสดีครับ กระผม นายบารมี บุญชู นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ พระพัฒน์มหาราชรำลึก เศร้ากำสวนรานทด สลดโศก ดุจแผ่นโลกแหลกกระเด็น เป็นผุยผง สุริยันจันทรามาดับลง คราวเมื่อองค์ราชัน สวรรคาลัย ลูกก้มกราบพระบรมฉายาลักษณ์ สุดจะหักห้ามน้ำตาพารินไหล โอ้พ่อหลวงล้นเกล้า ของชาวไทย อยากหาไหนมาเทียมองค์ราชา จะทำดีถวายบุญ กุศลพ่อ โดยไม่ท้อหนักแน่น ดังหินผา หากได้เกิดเป็นคนทุกครั้งครา ขอเป็นข้ารองพระบาท ทุกชาติไป